เดี๋ยวเราไปตัดตะไคร้ทำกับข้าวกันนะคะ โอ้เห็นตะไคร้แหละ
ตะไคร้อยู่ไหน
นู่นต้องขึ้นเครื่องไปมันอยู่ไกล
หนูเห็นพี่ชี้ข้างบนตะไคร้มันอยู่ข้างบนเนี่ย
มันอยู่ไกล
นี่ต้นอะไรเนี่ย
ฮะ กระชาย ที่เองไปขุดกันไง
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเราตัดไปทำกับข้าวนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำกับข้าวเป็นเมนูอะไรดี วันนี้จะมา ทำปีกไก่ทอดตะไคร้กันนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเองหั่นตะไคร้เลย
หมดต้นเลย
หมดวันนี้เลย หั่นเป็นท่อนๆน่ะแล้วก็เอามาตำ
คิดว่าหั่นชิ้นเล็กๆ
หั่นเป็นท่อนๆแล้วเดี๋ยวเราไปตำ ขนาดนี้ก็ได้ ตัดรากออกก่อนแล้วก็หั่นขนาดเนี้ย อันนี้เดี๋ยวเรามาจิ้มไก่ก่อนนะคะ แบบให้มัน เวลาเรา ใส่ผงปรุงรสไปนะคะมันจะได้ซึมเข้านะคะ จิ้มเนื้อตัวมือตัวเอง อันนี้เราก็จะจิ้มจิ้มทุกชิ้นเลยนะคะ ให้มันอร่อยเหมือนกันทุกชิ้นเอาง่ายๆให้มันเค็มเหมือนกันทุกชิ้น ตอนนี้น่าจะเค็มแล้วล่ะเค็มมือ
มือพี่อะ
ใช่
ตามเลยปะ
ตำเลย ตำแล้วก็ใส่ใส่เนี้ย ใส่กระมังอะ ไม่ต้องตำละเอียดนะ เพราะเดี๋ยวเราเอามาทอดอีก
อันนี้ไม่ทิ้งนะ
ทิ้งเลย อันนี้เราก็จิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว เรามาเอาเกลือใส่ อันนี้เดี๋ยวเราใส่เกลือใส่เกลือเลยนะคะ ต้องใส่น้อยๆเกลือนี่มันเค็มมาก
ไปเรื่อย คันใหญ่
แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย อันอันนี้พริกไทยป่นนะคะใส่ให้หอม
พอไหม
อีกเอาให้มันเป็นฝอยๆแบบเนี้ย
ให้ทุกอันแล้ว
ใช่ อันนี้เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ให้มัน มีรสชาติแบบ ทุกชิ้น อันนี้เราก็จะใส่แป้งทอดกรอบไป อันนี้เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปจุดเตาก่อน อันนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำมันใส่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวทอดไก่ โอ้โห หัวจะปวด
หิวอ่ะ
เดี๋ยวสิ
ผ้าอะไร
นี่เลยวางไว้เลยนั่นกระเถือน
อันนี้นะคะ ตะไคร้แล้วก็จะตำแบบเป็นฝอยๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราทอดไก่เสร็จแล้วก็มาทอดตะไคร้ อีกทีนะคะ
อย่านูนปรุงเถอะ
ไม่ถนัด อันนี้เราก็จะทอดให้เหลืองเลยนะคะ อันนี้เหมือนแป้งมันน้อยนะคะเดี๋ยวเราใส่แป้งเพิ่มเดี๋ยวชุดใหม่เราใส่แป้งเพิ่ม อันนี้เหลืองแล้ว เดี๋ยวเรากลับอีกแถบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเหลือเหลืออีกแถบนึงนะคะเอาขึ้นใส่จานนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาใส่จานเลยนะคะ เหลือง เหลืองสุกแล้วนะคะ อันนี้สุกแล้ว หนึ่งรอบ เดี๋ยวเอาอันนี้ลงเลย อันนี้ ตำตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเกลือใส่นะคะ แล้วก็เอาแป้งทอดกรอบใส่
อือหือ ทำอะไร
<laughs> แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราเอาไปทอด เดี๋ยวพอไก่สุกเสร็จแล้ว เราจะเอากระ ตะไคร้ตะไคร้จะพูดผิด <laughs> ตะไคร้ไปทอดนะคะ
ที่แรกพูดว่าอะไรนะ
จะพูดกระชาย อันนี้เหลืองอะไรนะคะ จะไหม้แล้วด้วยเหอะ เดี๋ยวเราใส่จานเลยดีกว่า จะกินไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไม่
เอาไม่ไหม้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ หรือว่ามันไม่เหลืองอะนะเจ
มันจะไหม้ใช่ไหม เหมือนจานมันเล็กไปปะ หรือไก่เราเยอะ อันนี้เราก็ใส่ตะไคร้ไปแล้วนะคะ คนให้มันแตกก่อนไม่ให้เป็นก้อน เอากรอบมากหรือกรอบน้อย
เอากรอบมาก
กรอบมากเลยใช่ไหม
กรอบมากนี่ไม่ได้แปลว่าไม่นะ
เออเหรอ อันนี้เหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่จาน ใส่ปนกับไก่ไปเลย
เหมือนหมูหยองเลย
ใช่
เหมือนไม่อ่ะ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไก่ทอดตะไคร้นะคะ
ไก่ทอดหมูหยอง
เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าเริ่มหิวข้าวแล้วอ่ะ อันนี้เราก็จะมากินไก่ทอดตะไคร้นะคะ
กินแล้วแม่ กินก่อนแล้ว
เอากินแล้วเหรอ
อืม
กินก็กิน
หิว
นี่ทำไมข้างหนูมันติดไง
เขาใช้ช้อนตักข้าวแน่เลย
แม่ครับล่ะ
เอาปะ
หนูยังไม่กิน
เอาเจ๊ดีกว่า
<laughs> ยังไม่กินน้ำท่าตักไปแล้วน่ะ
จากแล้วยังไม่กิน
ให้น้ำจิ้ม หืม ยังไม่ได้ตื่น
อร่อย กบ
เจ๊ไม่เห็นลองทำไหมนะที่เขาแบบเอาปีกไก่มาไว้ที่มือแล้วก็ตบอะแล้วก็ดูมันก็จะออกอะ
ไง
เคยดูปะ
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
วันนี้พี่ว่าแกงกบอร่อยมาก
ฮะเผ็ด
ลองกินดิ
เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ด
เค็ม
มันเค็มๆพอดีอะอร่อยมากเลยแล้วมันแห้ง
ยังกรอบอ่ะ หอมมากเลยอ่ะไม่ให้ลองกินเลย
เหมือนอะ ใหญ่ข้าวโพดที่เขาถ่ายเป็นถุงๆอ่ะ
<laughs> ปล่อย
แล้วปลูกต้นไม้อ่ะ อืม
ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเม้นมาได้เลยนะคะแต่วันนี้รีบมากเลยหิวข้าวกินข้าวก่อน
เสื้อ ขายเสื้อป่ะ
สนใจเสื้อก็ทักมาได้เลยนะคะ จากสีขาวก็จะกลายเป็นสีดำอ๋อไม่ใช่อันนี้สีขาวนะคะ
ดูดิดูดิ
อันนี้ใส่จะจะดำแล้วอ่ะ อันนี้สีสีดำแขนสั้นอันนี้แขนยาวนะคะแขนยาวก็จะเป็นแบบนี้ แขนสั้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะเสื้อก็สั่งได้ทุกเพจเลยนะคะทั้งเพจน้องมอยแล้วก็เพจนักล่านะคะ
ต้องกึ่งด้วย
ใช่ค่ะเพจโรงกลึงก็ได้ สั่งเพจโรงกลึงก็ได้นะคะเจ้าของเดียวกัน
ถ้าเพจ ถ้าเพจเยอะอีกนี่จะจำได้หมดไหมเนี่ย
แต่ในไลน์ไปสั่งเลยมีคนสั่งรถโกงเยอะ
แต่ในไลน์ในไลน์เราทางทางร้านเราไม่ได้ขายนะคะ มีลูกค้าทักมาบอกว่าซื้อเสื้อ ทางไลน์ไปไม่เห็นส่งมาเลย อันนี้ไม่ใช่ของเราแล้วนะคะ
คือก็โจรจะส่งไงล่ะ
ใช่
โจรไม่มีของ
โดนโกงไปแล้วบอกไม่เห็นส่งเสื้อมาเลยสงสัยโดนโกงแน่เลย อันนั้นคือ โดนโกงแล้วนะคะ
แน่นอน
ใช่ทั้งสั่งทั้งเสื้อทั้งหัวเกียร์ทั้ง
กบอีก
กบอีกทั้งไลน์ คือว่าเราไม่ได้ขายของทางไลน์นะคะผ่านเพจอย่างเดียวเลยแล้วก็จะมี TikTok ถ้าสั่งก็คือก็คือ เพจจริงนะคะเพจจริงแล้วก็ช่อง TikTok จริงนะคะต้องดูคนติดตาม
คนตามอย่างนี้เก้าสิบเก้าคนแล้ว
ไม่ใช่คนติดตามเท่าไหร่
โรงกลึงล้านสาม
ใช่ TikTok อะ
เนี่ย TikTok โรงกลึงล้านสามส่วนในเพจโรงกลึงล้านหนึ่ง
ไปแล้วนะคะขอตัวกินข้าวก่อนบ๊ายบาย